พี่น้องมาทุกคนมาส่งสบอนนะจ๊ะเด้อให้บุญตักบาตรบ้านฝรั่งจ้ะ
เอามันนี่นางไก่มันกู ที่ไหนนางบ่ นั่งกูบอกไว้
แห้งแห้งแห้งฝน ใช่แม่ในทางนั้นไปเด้อ ใช่ทางนั้นเด้อ พ่อหยองเมื่อกล้องใส่รูปให้เด้อ <laughs> ได้คู่กันเนาะดีเด้อ ก็หาแต่แซ่ยายมันเย็นนะแต่หาแต่ไปใส่
เอาเงินไปป้าบางเงินให้เพิ่นเนี่ยป้าบางขอโทษหลาย
บาบางหันหน้ามาเบิ่งกล้องแหน่
ๆไปให้เพิ่นเนี่ยน่ะเออได้แล้ว
สิถ่ายรูปแม่เนาะ เอาเบิ่งกล้องให้แหน่สิถ่ายรูป เบิ่งกล้องให้แหน่จ้าสิถ่ายรูป
ยื่นให้ป้า
เบิ่งกล้องให้แน่จ้าเดี๋ยวเบิ่งกล้องให้แน่ เออ ก็จังว่าน่ะก็บ่ได้ใส่น้ำหลายก็จังว่า
น้องคนนั้นน้ำจิ้มบ่ลูก
อยู่ในปุ่นนั่นน่ะต้องไปเอามาเทบัดนั้นเพิ่นเพิ่นนี่เดี๋ยวเขาจังเอามาเทใส่
เอาอย่าง
มันสะท้อนแสงนะจ๊ะ
เอาซ้อนไหม
มันสะท้อนแสงนะคะฝนเพราะว่าไปถ่ายฝั่งไหนขอจะข้าวก่อนได้จักสองนาทีน่ะ
หมดแล้ว
เอาเนี่ยเอาอันนี้เขาเอาให้ได้เนี่ย เนี่ยเอาขนมจีนน่ะ
กินละลาย
ฝนขนมจีนน่ะ เอาตักแต่น้ำยาคือบ่ให้ขนมจีนเพิ่นล่ะ
เจ้ากินแล้วสิยาแค่
นั่นเด้กำลัง
นี่เด้อขนมจีนเด้อนี่เด้อ
ขนมจีนอยู่นี่เด้อตักแต่น้ำยากับผักมันขนมจีนบ่ได้เอาให้น่ะ
น้ำยาก่อนกินขนมจีนที่หลัง
อืม <laughs> เข้ากันพอดีติ
ก็ต้องไปเอาแบบแดงเฮียน
เข้ากันพอดีติ
เดี๋ยวดูเฮียนบอกเขาลงมา
ให้กูมัน
แล้วก็เหี่ยวห้อง ตกไก่
ต้มไก่ <laughs> ต้มไก่
บอก
หมอน้ำหวานหมอน้ำหวาน
ไว้ยังไง
หม้อน้ำหวาน เมียหยองจะเฮ็ดหยังเมียหยอง ถ่ายรูปให้แม่กัน
โอ้ ผมไม่อยากมัน
ตะกี้ ตะกี้บ่มักแมวบ่มักหมาดอก เลยเลี้ยงมันก็เลยเออ
อืม
มันก็พอมีหมูเลี้ยงอยู่ดีนี่วะ
มันมีหลวงพ่อองค์หนึ่งทำว่า คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมักจะเจอเราหรอก
ดูข่าวบ่ นี่ที่เพิ่งมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อ
เลยพระคน
มาตามตายเลย เด็กมือไปกัน
อืม
หลวงพ่อไม่ก็เลยไปเดินดู
อืม
หมารอดตายเลย มันเลี้ยงเอาไว้ หมาอยู่ใต้ท้องรถมา
ที่คนนั่นแหละ ลงไปเลย
ไปนอนใต้รอเลย
กูก็ตายก่อนจะตายกู ได้ละพี่น้องรู้ได้กูได้รู้เลย
ตอนนี้หม้องนอนหัวหยองแต่
เออบอกเลย
หม้องนอนไผซะ
ตัวดีเลยเดี๋ยวไปดูได้ดอกไม้
นอนซื่อ
ไอ้ตัวแพนด้านั่น คุณตันนี้ มีไปใกล้แต่แต่หนีอยู่ แต่ตัวนี้เนี่ยที่ตั้ง
ๆย้ายไปนั่งได้ไหม
มีแมวยาว
สิถ่ายให้เออ
มันก็นอนตรงไหนมา
อ่า
ก็สิให้ก็ให้ถ่ายรูปให้เดี๋ยวๆไปนั่งสิถ่ายรูปให้
มันก็หยอกกันหนึ่ง
นอนบนบ้านนอนบน
เพิ่นเอาหมอไปเฮ็ดอิหยังแม่ใหญ่น่ะ <laughs> ก็ให้เอาลงข้างล่างมันเนาะเป็นอยู่เป็นตัง
เอา เอาไป
ผู้สาวบอย หวานหวานมาตั้งไว้
<laughs> ยกหม้อน้ำหวานไปตั้งไว้ หยองไอ้หยอง
มันบอกว่าตรงไก่
<laughs> เฮ็ดบุญตักบาตรบ้านฝรั่งจ้ะพี่น้องจ้า
ไม่มีตัวกันโดดไงมีแต่ลืม ถุงหูหิวไง
ถุงหูหิวถุงหูหิว
อยู่ใส่ล่ะมีซ้ำ
ยายยายอยู่ฟังนี่ล่ะเนี่ยถุงหูหิวมีบ่อยู่หั่นล่ะ
อยู่ข้างคอถุงหูหิว
อีหัวหยอง อันว่างหมอละของหวานไปตั้งโต๊ะอยู่หน้าพระหมอหยังน่ะหมอต้มไก่ละวะสนะ พระครู่บนหัวขวน หมอเออหมอหยังน่ะจักสันว่าเพิ่นก็เลยตอบแทนหมอต้มไก่ละวะมึงว่า ข้าให้เอาหมอของหวานไปไว้เด้อน่ะเออหมอน้ำเชื่อม มันเอาไปตั้งไว้หน้าพระตึกอย่างนี้เลยเนาะ
โมโหหาคนเดียวบ่ได้นะ
อาเพิ่นแห่มาข้างล่างเนาะ
มาจากไต้หวันที่เขา ลูกสาวกับลูกเคยแล้วมาหาบอกว่าอะไรเนาะของอยู่ต้องหัว เป็นไง
เข้าผู้ใดยืมเลยเด้อ จ้ะนี่ละบ้านฝรั่งจ้ะ ทรงเอทรงไทยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งานพร้อมกันนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อยคักเมื่อคืนนี่ เมื่อยคักอีดีดอก เมื่อยหยังบ่ติทั้งไปทั้งบ้านงานศพ มันก็มาซอยป่า ซอยไอ้ งานอันนี้ อะไรเฮาทำไม อันนี้รอบบ้านจ้ะ รอบบ้านเพิ่นจ้ะ ใส่เบิ่งนะจ้ะเด้อ อันคลิปนี้สิยาวแน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะหยังอัน รีวิวอันบ้านฝรั่งเทศบุญไปนำด้วยจ้ะนี่ จ้ะเพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายแบบ ที่อันเป๊ปซี่ก็สิเห็นอยู่หรอกเนาะจ้ะเนาะที่ว่าเพราะว่าถ่ายประจำสิเห็นบ้านหลังนี้จ้ะ บริเวณบ้านจ้ะนี่ ของปลูกเต็มเลยเด้อพี่น้องจ้ะ ข้างหน้าที่เพราะว่าเห็นถ่ายให้เบิ่งจ้ะตอนนั้นน่ะ สิ ถ้าเอ้สะท้อนแสงเลยเลยจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ บริเวณบ้านเพิ่นจ้ะมีทุกอย่างของปลูกจ้ะ หลายคักอีดีจ้ะแต่แพรวาบ่ได้ไปถ่ายทั้งเฮือนนะจ้ะเด้อ นี่สิพาไปเบิ่งหม่องที่ว่าเป็นหยัง เป็นหยังคือได้เฮ็ดบุญช่วงนี้นะจ๊ะเนาะเฮ็ดบุญตักบาตรช่วงนี้เดี๋ยวแพรวาจะพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะหม่อง เกิดเหตุนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวแพรวาพาไปเบิ่งเลยจ้ะ อ่ะ เบิ่ง จ้ะได้พาเขาไปเบิ่งจ้ะ บริเวณบ้านเพิ่นกว้างเลยจ้ะพี่น้องจ้ะพ่อ บ้านฝรั่งผลไอ้มะม่วงหาวมะนาวโหจ้ะอันนั้นบ้านแพรวาจ้ะนะ อันนี้บ้านแพรวาจ้ะ อันนี้บ้านที่ว่าแพรวาไทยออกมาสมมติเห็นบ้านหลังนี้นะจ้ะเราเป็นบ้านฝรั่งนะจ้ะเด้อ ไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้ะว่าเป็นหยังเพราะหยังคือได้เฮ็ดบุญจ้ะ
อันนี้อะไรล่ะนี่ของอะไร
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ให้เบิ่งจ้ะ นี่แหละจ้ะ ที่พี่ว่าเคยบอกในคลิปอันก่อนนะจ๊ะเนาะเคยบอกในคลิปอันก่อนนะ อ่า มื้อนั้นเนาะจ๊ะเนาะมื้อนะอันนี้พี่ว่าขออนุญาตอันไปอยู่เลยเนาะจ๊ะเนาะที่ว่ามาถ่ายนะจ๊ะเนาะ ว่า เป็นหยังเนาะจ๊ะเนาะเนี่ย อันไฟฟ้าลัดวงจรจ้ะพี่น้องจ๋าไฟฟ้าลัดวงจร ถ้าว่าบุญวาสนาบ่มีเนาะจ๊ะเนาะกะหมดเนาะจ้ะ อันเนี้ย มื้อนั้นน่ะ เบิ่งห้องของถ้าสมมุติว่ามันเป็นหยังเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะเนี่ย เพราะว่าอันของฝรั่งเราเก็บมีแต่เครื่องมือจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นอันนั้น เพิ่นเป็น อิหยังฮึผู้รับเหมาอันนั้นน่ะจ้ะ อิหยังดอกแปลว่าบอกว่าถูกจ้ะนี่ ห้องนี้นะนี่ ห้องนี้เลยจ้ะ ถ้าสมมุติเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพากินแพรวาห้องเนาะพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า